วิธีการมี 800
วันนี้มาเจอป้าเอ๋ขายของกล้วยปิ้ง
เนี่ยเขาก็มีเพื่อนซื้อ ข้าวซื้ออะไรกิน
อยู่ที่ตลาดน้ำสะพานโค้งสุ่มใหญ่สองพี่น้องสุพรรณบุรี
อ๋อข้าวโพดปิ้งลูกข้าวโพดข้าวโพดปิ้งข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง
อยู่กับตาสองคนนะครับขายข้าวโพดปิ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ยายอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ค่ะอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็
บ้านอยู่ริมคลองเดี๋ยวพายเรือไปนะป้านะ
อยู่คนเดียว ค่ะ หัวออก
เรือจริงๆหัวอยู่ฝั่งโน้นแต่ว่ามันผูกป้าก็เลยตัดหัวเรือ
ใช่ ค่ะมันผูกเลยมันซ่อมไม่ได้มันผุ
นะครับ อ๋อแต่ว่าก็ยังเป็นหัวอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
หัวป้านนะท้ายนี้นะ
ค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับป้าพายเรือดีๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
พอดีบ้านโน้นเขาช่างฝาขาวๆแล้วนะ
ครับ โชคดีนะป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ เนี่ยพายเรือไปแล้ว คุณป้าอายุ60กว่าแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เท่าไหร่นะ
67
67 ปี
ค่ะ67เต็มเมื่อวันที่16 กุมภา
พายเรืออยู่ไปในคลองบ้านอยู่ริมคลองสองพี่น้องนะครับไปแล้วครับ ชีวิตของชาวบ้านชาวเมืองสุพรรณบุรี นะครับอยู่อย่างเรียบง่ายมีความสุขครับ นะใครจะมาที่ตลาดสะพานโค้งสุ่มใหญ่ ก็มาเจอป้าเอได้นะครับ นะ เนี่ยสะพานโค้งสุ่มใหญ่มาที่เนี่ยครับ
ตอน
นั่นแหละครับป้าเอ๋พายเรือไปนะ กำลังพายเรือไปอยู่ในคลอง นะครับจากคลองนี้ก็มีสุ่มใหญ่อยู่นี่ครับ นี่ โน่น ป้าเอ๋ไปแล้วครับ ซูมไปดูที่ครับป้าเอ๋ไปถึงไหนแล้วครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ เนี่ย ริมคลองริมธรรมชาตินะครับ มีบ้านทรงไทยแบบภาคกลางสุพรรณบุรีนะครับ